ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้อย่าลืมนะครับ ติดตามเราด้วยในทุกๆช่องทางขอช่องทางเดียวก่อนเพื่อน้องของผม Facebook อย่าลืมทุกวันศุกร์เจอเขาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะฮะรายการสดๆอุ้ยเหรอ
ก็ขึ้นรายการใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบเป็นกล่องพิเศษเนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ดูว่าผมจะทำตามในกล่องนั้นได้ปะ
เอาเหรอ
แล้วก็เราก็
มีเครื่องปรุงอยู่ในกล่องเหรอ
ทุกอย่างเลยแต่จะไม่มีใครรู้เลย
ว้าว แล้ว
รู้วันนั้นพร้อมคุณผู้ชมเลยครับ
โอ้โห โอ้ย
ไม่เคยทำได้ครับ
โอเคปัญหาชาวบ้านดีกว่าปัญหาเขาเก็บไว้ก่อนโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
สวัสดีค่ะ
ไปไปดูไปดูได้เลยฮะใน Facebook
ไปดูทำทำยังไงทำได้ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
สวัสดีค่ะ สามีดิฉันเนี่ยเป็นคนขี้ลืมมาก
ครับ
ครับ
ดิฉันสั่งให้ทำอะไรก็มักจะผิดพลาดโดยสม่ำเสมอ
จ้า
ดิฉันจึงจำเป็นต้องจุกจิกจู้จี้ไล่บี้เขาเกือบทุกเรื่องตลอดเวลา ดิฉันก็บอกนี่นั่งลงเลย มองหน้าฉัน
โอ้โห
ในเรามาทบทวนกันสิว่าวันนี้คุณต้องทำอะไรบ้างเจ็ดโมงครึ่งทำอะไร
โอ้ย
โอ้โห
สามีก็บอกว่าออกพาแมวไปไปขี้ไปเยี่ยวแล้วก็
ปวดหัว
เล่นเล่นด้วยแล้วก็สักพักก็ให้อาหารฉันก็บอกดีมากแล้วเก้าโมงเช้าต่อมาทำอะไร
ดี โอ้ละเอียด
สามีก็ขังแมวให้ดีแล้วก็ผูกกรงด้วยเริ่มทำงานบ้านครับ
โอ้โห
แล้วข้อห้ามทำวันนี้ล่ะมีอะไรบ้าง
อุ้ยตาย
โอ้โหมีข้อห้ามทำ
สามีบอกว่าวันนี้ห้ามเปิดเครื่องซักผ้าห้ามเปิดถังน้ำแข็งเดี๋ยวแมวลงไปมีเท่านี้ครับ
เอา
จะบ้าเหรอเท่านี้อะไร
เอาเว้ย
ฮะหักเบี้ยเลี้ยงเลยหนึ่งร้อยบาท
โอ้โห
โอ้หักไปเลยด้วย
ยังไม่หมดยังมีปิดแก๊สให้ดีหลังทำกับข้าวแล้วก็ขังหมาด้วยปัจจุบันนี้ตบซะนี่
เดี๋ยวก่อนแล้วหักหักเบี้ยเลี้ยงหนึ่งร้อยบาทเนี่ยวันหนึ่งเขาให้เท่าไหร่ปกติ
อะไรอะตรงนี้นี่คุณ
อ๋อวันหนึ่งสี่สิบ
แล้วแล้วหักติดหนี้เหรอ
แล้วหักร้อย
หักติดนี่ติดลบหกสิบ
แล้วมีติดหนี้เหรอ
อุ้ยตายจะอยู่ต่อดีไหม
โหนี่เชื่อผมยังเชื่อผมยังผมบอกคุณหลายทีแล้ว
อ่ายังไงฮะ
ตอบว่า
ว่าผมมีเมียดีแล้ว
ยังไง อ๋อดีฮะ
เออ
เออเพราะว่า
อ่าได้วันเท่าไหร่ได้วันเท่าไหร่
ผมไม่เคยไม่เคยแบบนี้เฮ้ย
ถ้าทำผิดก็
ได้วันเท่า
ไม่จำกัด
นะ
เออ แล้วได้ไหม
อ่ะ
ไม่ไม่จำกัดนี่คือการหักนะไม่จำกัดหักได้ตลอดเวลา
เอางี้ดีกว่าไปเที่ยวกันดีกว่า
โอ้เออ พาไปเที่ยวเลย
ไปมีความสุขกันบ้างเนี่ยไปจังหวัดภาคใต้เลยไปไกลๆเลยระดับผมนี่ไม่ได้
จังหวัด อ่า ไปไหนครับ
คือตอนนี้มันรวยจัดมาก
โอ้โห
มันเงินเหลือจนไม่รู้จะเหลือไง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพูดไม่เกรงใจความจริง
เฮ้ยคุณ
เนี่ย
อาการ
ไปไหนดิ
เหลือไม่
มัน
ไปไหนดิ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 
เกรงใจท่านประธานเลย
ไปไหนดีล่ะไปพังงาดีกว่า
โอ้ดีดีดีครับพังงา
ระดับเราต้องไปพังงาเพราะว่ามันเท่
อ่ะ
ถ้าเกิดไปพังงาแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ถือ
ร้านหลวงเทนจังหวัดพังงาครับ ร้านหาง่ายครับอยู่ริมถนนเพชรเกษมหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับ หลวงเทนกับคุณติ๊กเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากจึงตัดสินใจเปิดร้านเล็กๆของตัวเองเพื่อสืบสานอาหารใต้รสชาติแบบพื้นบ้านและด้วยความที่ทั้งสองนะครับเอาใจใส่ทุกขั้นตอนทั้งเลือกวัตถุดิบทำเครื่องแกงเองทุกอย่างรสชาติก็จัดจ้านถึงใจทำให้มีลูกค้าทั้งขาจรขาประจำเนี่ยแวะเวียนมาอย่างไม่ขาดสาย ที่ร้านนะครับมีเมนูเด็ดๆเยอะครับทั้งหมกเห็ดแครง แกงพริกกระดูกอ่อน ต้มหมูใบชะมวงกุ้งผัดเคยลูกตอแถมยังมีน้ำเคยกับผักสดให้ลูกค้าอีกด้วยแต่ถ้ามาร้านนี้นะครับไม่กินปลาทรายทอดขมิ้นเนี่ยถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับจะอยู่ที่ความสดของปลาครับที่คัดมาอย่างดีเลย หมักสูตรเฉพาะแบบจานต่อจานทอดด้วยความชำนาญไฟนะครับจึงจะได้กลิ่นได้รสของขมิ้นและกระเทียมที่ลงตัวแบบสุดๆหอมอร่อยแบบนี้รับรองว่ามีเบิ้ลแน่นอน ร้านหลวงเทนนะครับเขาหลักจังหวัดพังงานะครับเปิดสองช่วงเวลาครับ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมงครึ่งและห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มวันนี้อยู่ในรายการแล้วครับ
นี่
นี่และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับก็ตัวใครตัวมันนะครับ
นี่
ผมมานี่ก่อนเลยนะครับนี่ครับ
นะฮะคนละนิดคนละหน่อยนะฮะ
ขอคนละครึ่งได้ไหมขอ
นี่
อะไรนะครับ
คนละครึ่ง
อ่ะได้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 
อ่าเอาครึ่งหน้าหรือครึ่งหลังก็ได้
อืม
หนูตัวสำรองหนูลงครึ่งหลังก็ได้
อ่าคุณลงครึ่งหลังแล้วกันเพราะผมปกติเห็นคุณกินปลาคุณก็ชอบกินอะไรที่มันทางหางอยู่แล้ว
ได้ครับ อ่าหนูว่ายหนูว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นต้อง
นี่นี่
ย้ำนิดนึง
กินหาง
อ๋อเหรอเออ
นะครับคือร้านหลวงเทนที่เขาหลักจังหวัดพังงาเนี่ยเขาจะหยุดทุกวันที่สิบ ยี่สิบและสามสิบของทุกเดือนนะครับ
โชคดีนะเดือนหนึ่งไม่มีสี่สิบไม่หยุดสี่สิบอีก
สิบ ยี่สิบ สามสิบ
สี่สิบ
อือ
อย่าลืมนะฮะนี่คือเมนูเมนูแนะนำนะครับนั่นก็คืออะไร
ปลาทรายทอดขมิ้น
ปลาทรายทอดขมิ้นแต่ร้านเป็นร้านสไตล์อาหารใต้
หอมหอม
อาหารใต้
นะครับ เปิดสองช่วงนะครับช่วงแรก สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะฮะแล้วจะไปพักนอนสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วตื่นมาขยับใหม่นะตอนห้าโมงและปิดสามทุ่ม
ครับ
ครับ
เท่านั้นหยุดทุกวันสิบยี่สิบสามสิบ
สิบยี่สิบสามสิบทุกเดือน ครับผม
ไปว่าเขาถ้าเกิดเดือนมึงมีสี่สิบวันจะอยู่วันที่สี่สิบด้วย คุณไปว่าเขาทำไมเนี่ย
ไม่ได้ว่า
แล้วถ้าเกิดเดือนหนึ่งมีห้าสิบวันอ่ะ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ
ผมว่าแล้ว พักสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย